แม่กลับบ้านละ แม่กลับบ้านแล้ว ดิฉันชอบเดิน ดิฉันชอบเดินออกกำลัง หายใจได้เต็มปอดนะ หายใจได้เต็มปอด สวยจังเลย ต้นไม้ก็สวยสวยๆ เนี่ยอยู่กลางพอดีเลย เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ เก็บไว้เป็นอนุสรณ์2 นาทีค่ะ ขับรถ2 นาทีก็ถึงเลย ขับรถ2 นาทีก็ถึงเลย ไม่ มันเป็นที่แบบที่ใหม่จริงๆค่ะ อันนู้นเริ่มขึ้นเหมือนกันนะ บ้านเก่าอ่ะ ที่เก่าที่ซื้อไว้นานก็เริ่มขึ้น แต่อันนี้มันเพิ่งถมเลย ถมแบบยังไม่ได้กี่เดือนเองนะเนี่ย ที่เนี้ยเพิ่งซื้อมาไม่กี่เดือนเองนะ มันก็เลยอาจจะยังไม่ขึ้น แต่เดี๋ยวต่อไปมันขึ้นแน่นอน ดินดีขนาดนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าหญ้าจะไม่ขึ้น ขึ้นแน่นอน ขึ้นแน่นอน แต่อาจใช้เวลาหน่อย เพิ่งซื้อค่ะ อันนี้เพิ่งซื้อไม่กี่เดือนเอง ซื้อตอนเดือนไหนเนี่ย เดี๋ยวนึกก่อน ทุกคนที่ฉันซื้อนี่ ฉันซื้อมากี่เดือนแล้วเนี่ยจำไม่ได้ ดิฉันซื้อมากี่เดือนแล้ว จำไม่ได้ ดิฉันซื้อมากี่เดือนแล้วเนี่ย ซื้อเองก็จำไม่ได้เองเหมือนกันนะ เอ้ย2 เดือนเองเหรอ2 เดือนเองเหรอ เฮ้ยทำไมเร็วจัง2 เดือนเองเหรอ จริงเหรอ เราซื้อเดือนอะไรวะ เดี๋ยวไปย้าย ไปโอนย้ายเดือน กันยา ก็เพิ่งไปโอนมา มิถุนา สิงหา น่าจะซื้อตอนช่วงสิงหาหรือเปล่า เพิ่ง3 เดือนเองทุกคน3 เดือนเอง หญ้ามันจะขึ้นอะไรเร็วจัง บรรยากาศดีมาก เนี่ยเดี๋ยวจะขายปลาหาตังสร้างกำแพงล้อมอันนี้ก่อน เดี๋ยวขายปลาก่อน ขายปลาก่อน ขายปลาแล้วจะล้อมกำแพงแล้ว จะได้ปลูกต้นไม้ได้ เนี่ยที่สิ้นสุดตรงนี้แหละ อากาศดีเย็น โน่นออกไปนู่นก็เป็นทุ่งเป็นป่าเป็นอะไรไป เป็นทุ่งเป็นป่าเป็น อะไรก็ว่าไป อยากรู้ไหมว่าต้นหมากเม่ามีลูกไหม เดี๋ยวพาไปดู อยากรู้ไหมต้นหมากเม่ามีลูกไหมเดี๋ยวพาไปดู ทะเลอยู่ไกลบ้านไหมไม่ไกลค่ะ ขับรถไปประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง20 นาทีก็ถึงแล้วตรงนี้เองใกล้ๆ15 นาที20 นาทีถึงแล้ว เนี่ย ไม่มีใครทำหรอกมีแต่ดิฉันนี่แหละคนบ้า ล้อมกำแพง 4-5 ล้านไม่มีใครทำหรอกมีแพรรี่นี่แหละที่บ้าทำ ไม่มีใครทำไม่มีใครทำ นี่ล้อมดู ไม่มีใครทำค่ะ4 ล้าน แพรรี่นี่แหละทำซะครบจบปัญหาไปเลย อันนี้ท่ออะไรใครวะ เนี่ยต้นหมากเม่า เนี่ยมันกำลังจะออกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ มันกำลังจะแตก หมากเม่า เลี้ยงปลาไอ้นี่ค่ะ ปลาคาร์ฟ ปลาสุภาพนี่ไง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 นี่นี่นี่ นี่เขาเรียกว่าลูกหมากเม่านี่นี่ นี่ เอาไว้ให้นกมันได้ทำรัง แล้วก็ลูกหมากเม่าเนี่ยโอ้โหนกมันชอบนะ นกคงนกเขามันชอบพุ่มสวยใช่ อยากได้ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่เป็นของเรา บ่นทุกวันจนเขาอาจจะได้ยินมั้ง เนี่ยแต่ก่อนที่ดิฉันอยู่ตรงนี้เนี่ยเสาเนี่ยเขตแดนอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก็เลยล้อมรั้วไป ไปถึงโน่นตรงนี้แต่ก่อนเป็นสระน้ำเป็นบ่อใหญ่มากตรงนี้เป็นบ่อใหญ่มากแต่ก่อนนะเป็นบ่อ ดิฉันก็ถมให้หมด เพราะว่าต้องการที่ตรงนี้มาไว้เป็นลานสำหรับเลี้ยงสัตว์ ก็เลยถมไปเลยเฉพาะแค่ตรงเนี้ย ใช้ดินประมาณเท่าไหร่วะ ที่พ่อบอก300หรือเท่าไหร่วะ300หรือ500ไม่รู้จำไม่ได้ละ เพื่อจะกบสระ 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 อันนี้ว่าเขาไม่ได้นะเขาอยู่มาก่อนต้นหมากเม่าเขาอยู่มาก่อน เขาอยู่ของเขามาก่อนนานแล้วแล้วเรามาทำกำแพงทีหลัง ว่าเขาไม่ได้เนี่ยเลยต้นมันมานิดเดียวตรงนี้เป็นสระเลยแต่ก่อนเนี่ยเป็นสระหมดเลย เนี่ยตรงที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ยเป็นสระน้ำนะเป็นบ่อน้ำลึกด้วยนะบอกให้ ซื้อที่มาเนี่ยแถมบ่อ2บ่อที่ต้องกบ <laughs> ดิฉันก็กบหมดเลย กบให้เรียบกบให้ราบนี่ยังเหลืออีกต้นนึง นี่เอาไว้หมดนะต้นนี้ก็รอดนะนี่ต้นนี้ก็รอดนี่ก็หมากเม่าอีกหมากเม่าเยอะจริงๆแถวนี้ นี่ ต้นนี้ก็จะเก็บไว้ ต้นนี้เก็บไว้ค่ะเพราะว่าที่เรามันออกไปตรงนู้น นู่นที่ดิฉันไปถึงนู่นเลยนะเนี่ยมันหยักไปนู้นเห็นไหม นู่นมันหยักไปตรงนู้นเนี่ยตรงขวดอะที่เขาทำไว้อะจะต้องล้อมไปตามเส้นนู้น ต้นนี้รอดต้นนี้รอด ต้นนี้รอดจะเอาไว้ให้ร่ม เอาไว้ร่มเผื่อต่อไปเราทำคอกม้าอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ หลบแดดได้ อันนี้ก็หมากเม่านะคะนี่ เราก็ไม่ต้องไปตัดต้นไหนเอาไว้ได้ก็อย่าไปตัดมันค่ะต้นไม้กว่ามันจะโต กว่ามันจะโตได้ เนี่ยบ่อลึกมากนะตรงเนี้ย ลึกกว่าที่บ่อดิฉันหลายเท่านะดิฉันยังกบซะไม่เหลือเลยเนี่ย เอาดินกบซะไม่เหลือเลย ถมดินไป1.2 ล้านนะ ถมดินหมดไป1.2 ล้าน 2,000 เที่ยว 2,000 เที่ยว ใช้เวลาไม่กี่วัน ก็เนรมิตตรงนี้ ขึ้นมา แต่ว่าดิฉันหาเงินคืนได้แล้วนะ อี1.2 ล้านเนี่ยดิฉันได้คืนแล้ว ดิฉันขายทุเรียนทอดใน TikTok ได้เงินคืนมาเรียบร้อยแล้ว เงินค่าถมที่อ่ะ มันไปเที่ยวแป๊บเดียว มันไปเที่ยวแป๊บเดียวค่ะ มันไปเที่ยวแป๊บเดียวได้คืนมาหมดแล้ว เป็นเงินทุกคนโอ้ย บอกเลยนะ สร้างบ้านซื้อที่ซื้ออะไรเนี่ยใช้เงินทั้งนั้นเลย ถ้าไม่มีเงินเนี่ยจบ มันต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยค่ะมันมหาศาลน่ะ มันมหาศาลน่ะ มันไปเที่ยวมันไปเที่ยว มันไปเที่ยวแป๊บเดียว นี่ต้นนี้ก็ให้เอาไว้เนี่ยต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ นี่ ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ก็ขอ เอาไว้เสียดายมากมันสวยมาก เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ต่อไปจะเป็นแลนด์มาร์คจะเป็นสัญลักษณ์ของคาเฟ่ค่ะตรงนี้ อีต้นนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของคาเฟ่ต่อไปมันจะเป็นแลนด์มาร์ค มันจะเป็นแลนด์มาร์คค่ะมันจะเป็นแบบที่ร่มคาเฟ่จะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ เดี๋ยวให้เขาออกแบบให้ ว่าจะทำยังไงให้มันแบบเห็นแบบ เห็นต้นอันนี้ ปักอยู่พอดี เป๊ะมีนกด้วยนะคะเนี่ยมีนกอยู่ข้างบนด้วย หมักเม่าคาเฟ่มันต้องใช้ชื่อเรา มันต้องใช้ชื่อเราเลยพี่นัตตี้เราต้องขายตัวเรา ต้องว่าแพรรี่คาเฟ่เลยให้มัน รู้เลยคำเดียวรู้เลย ไปไหนอ๋อไปคาเฟ่แพรรี่พอจบ เนี่ยที่เขามีต้นหมากเม่าอยู่อ่ะ เนี่ยที่เขามีต้นหมากเม่าอยู่ วันนั้นใครมากลับรถก็ยังไม่รู้จนถึงตอนนี้นะเนี่ย ดิฉันว่าดิฉันจะทำเอารั้วคอกมาเดี๋ยวรอก่อน นี่จะสิ้นเดือนละเดี๋ยวต้นเดือนหน้านะ ถ้าไม่ย้ายเสาไฟนะจะโทรไป วีน ว่า ทำไมถึงไม่ย้ายทำไมถึงทำเรื่องนานเพราะอะไร ติดขัดเรื่องอะไรและทำไมถึงเอาเงินไปเร็ว ทำไมจ่ายเงินเร็วแต่ทำไมการมาติดให้มันช้าขนาดนี้ งง แล้วไม่ใช่ถูกๆแสนกว่าบาท120,000แต่ไม่ยอมมาย้าย ย้ายวันเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย มันย้ายวันเดียวมันก็เสร็จแล้วเนี่ยย้ายซะให้มันเสร็จ ให้มันเสร็จเรื่องซะ ไม่ยอมมาย้าย แต่ตังอะจ่ายไปแล้ว แต่ตังอะจ่ายไปแล้ว แต่ไม่ยอมมาย้ายงงมาก งงสุดๆ ทำไมถึงไม่ยอมมาย้าย จริงเหรอพี่นัตตี้ระวังนะ ไปทำยังไงให้รถพ่วงชนได้ ใช่บ้านมองดูไกลๆสวยมาก สวยมากค่ะ เงินไปก่อนแล้วแต่คิวยาวยาวๆ เดี๋ยวลองถ่ายด้วย iPhone 17 Pro สิว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยคูณ8นี่คูณ4อันนี้คูณ4อันนี้คูณ1กล้องสวยมากเลยทุกคน กล้อง iPhone สวยสวยๆ iPhone 17 อ่ะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วก็แบบว่ามาแบบ มาพูดนะแต่มันสวยจริงอ่ะ มันสวยจริง ไม่ดิฉันหมายถึงกล้องที่ดิฉันถ่ายนะ มันสวยมาก แล้วแบตโคตรอึดเลยเนี่ยดิฉันไลฟ์นะ ดิฉันไลฟ์ตั้งแต่5 โมงตอนนี้6 โมงละ1 ชั่วโมงอะจากแบตประมาณ80อะตอนนี้แบตเหลือ60แบตลงไปแค่ 20% เองตอนนี้ แบตลงไป 20% เองตอนนี้ แบตแทบไม่อันนี้เลย เดี๋ยวดิฉันต้องเดินไปที่บ่อนะเพราะว่าถุงกุญแจรถอยู่ที่นั่น เนี่ยมีเห็นไหมมีนกบินตอนเย็นทุกวัน ดูนกบิน น่าไปเดินออกกำลังปูหญ้าไหมเดี๋ยวรอดูก่อนค่ะ แต่ดิฉันจะมีทางเดินนี่เดี๋ยวดิฉันจะทำทุกคนเดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนไม่เกินเดี๋ยวดิฉันขอใช้เวลาในการเนรมิตบ้านอีก2 ปี ดิฉันจะทำถนนเข้ามาเลยถนนส่วนตัวนี่เข้ามาเลยตรงนี้ ลาดปูนยาวเข้ามา แล้วเข้ามาแล้วก็ไปอ้อมตรงนู้นเพราะตรงนู้นมีกำแพง แล้วก็เข้าตรงนู้น เข้าตรงนู้น แล้วก็ตรงแบบข้างถนนก็จะปลูกไม้ล้อมเอาไม้ล้อมลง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  สามารถแบบให้ร่มได้ เดินออกกำลังได้ตอนเย็นๆเราก็เดินออกกำลัง ตอนเช้าตอนเย็นเดินออกกำลังได้ คิดไว้แบบนี้นะ แต่มันจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้ อีกเรื่องหนึ่ง บอกก่อนว่าที่พูดเนี่ยคือคิดเฉยๆคิดไว้ว่า มันจะเป็นแบบนี้นะคะแต่มันจะทำได้หรือเปล่า ยังไม่ทราบนะคะ ต้องรอก่อน แต่มันก็เร็วนะทุกคน แต่มันก็เร็วนะ ดิฉันไลฟ์สดอ่ะดิฉันไลฟ์สดแบบเนี้ยทุกวันทุกวันนะดิฉันไลฟ์ตั้งแต่ตอนที่มาถมดินใหม่ๆกำแพงยังไม่มีเลยสมัยก่อนไลฟ์สดนู่น พา FC เดินไปนู่น FC เดินไปนู่นไปบนเขาตรงนู้นนู่น ตอนเย็นมาเดินตรงนี้ที่ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลย ตรงที่บ่อยังไม่ได้ล้อมเลย กำแพงยังไม่มีบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เห็นปะไลฟ์ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน มันเหมือนจะช้านะแต่จริงๆมันไม่ช้านะ มันก็ตาม step ของมันนะมันก็มีการแบบคืบหน้าของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆกำไรอ้วนโอ้ยอันนี้มันโป่ง อันนี้มันโป่งนะที่ใส่ประจำอ่ะ ที่ใส่ประจำมันอันนี้กว่านี้ หนักกว่านี้ อันนี้รู้สึกแค่3 บาทเองที่ใส่ประจำมา5 บาท แต่ลายมันสวยมันเป็นวัยรุ่นที่ใส่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ลายมันวัยรุ่นดีมันเป็นลายแบบโซ่รถ มันสวยดีมันเก๋ดี ก็เลยแบบซื้อใส่แบบใส่แฟชั่นน่ะ ใส่แฟชั่นน่ะ3 5 35เดี๋ยวดูก่อน คิดว่ามันน้อยแต่มันไม่น้อยนะบอกให้จริงๆอยากได้อันที่มัน5 บาทแต่มันไม่มีลายนี้มันไม่มีมันมีแค่3 บาท3คูณ เดี๋ยวดูก่อนตอนนี้เท่าไหร่วะ3คูณ 50,000 57,000อ่ะ ตีไปอ่ะ 56,000อ่ะ 56,000 56,000 160,000นะ เฮ้ย เห็นมันเป็นอย่างนี้160,000นะคะ160,000นะ 57,000แล้วเหรออ่ะ 57,000คิดใหม่คิดใหม่ 57,000 3คูณ 57,000 170,000นะ เห็นแบบนี้นะเฮ้ย ฉุกเฉินมาช่วยเหลือเราได้นะ ฉุกเฉินมาช่วยเหลือเราได้นะ ทุกคน ฉุกเฉินมา ช่วยเหลือเราได้นะค่าแรงช่างได้นะค่าอะไรได้อยู่นะเห็นแบบนี้เห็นไหมอันเนี้ยซื้อตอนที่ขายทุเรียนทุกคนทุกปี ดิฉันจะเป็นแบบนี้เลยทุกปีตอนที่ขายทุเรียน ขายไปได้สักแป๊บหนึ่งละครึ่งฤดูกาลดิฉันจะไปร้านทองทันทีเลยไปซื้อทองมาเก็บไว้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวดิฉันใช้หมด ทุกปีเลย ดิฉันจะซื้อทองปีละครั้งช่วงที่ขายทุเรียน ช่วงขายทุเรียนจะซื้อทุกปี นะคะ ปีนี้ซื้อ ถ้าไม่นับทองแท่งนะ ถ้าทองที่เป็นเส้นๆนะ15อันนั้น3 บาทหรือ5 บาทวะ15 18 บาท18 บาท ที่ซื้อไว้อะ ซื้อเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะไว้ใส่นะ ซื้อทุกปี ซื้อทุกปีค่ะปีละ1 ครั้ง หน้าทำทุเรียน เดี๋ยวโจรได้ยินเรื่องของมันเถอะค่ะ ได้ยินก็มาปล้นสิมาเลย มาเลยค่ะ ปล้นทุกปี ซื้อทุกปีไม่ใช่ปล้นทุกปี <laughs> มีบ้านคนนะไม่ใช่ไม่มีไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะมีเพื่อนบ้านนะข้างหลังนู้นก็มีบ้านคนนะ มันจะโง่เหรอคนไลฟ์สดอยู่มันจะมาปล้นเนี่ยมันก็จะฉลาดน้อยไปนะ ถ้าไลฟ์สดอยู่แล้วมาปล้นเนี่ยจะดูจะฉลาดน้อยไปนะ ฉลาดน้อยไปนิดนึง คุณดูเงาบ้านดิฉันสิคุณดูเงาบ้านดิฉันสิ เงาบ้านตรงน้ำเห็นไหมเงาบ้านตรงน้ำเห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่สถาปนิกนะ ไม่ใช่สถาปนิกนะไม่ใช่วิศวะนะ แต่ออกแบบบ้านได้แบบ พอมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วคือมันแบบมันเหมาะเจาะอะรู้สึกว่า มันเหมาะเจาะนะ เนี่ยคิดเองหมดเลยเอาต้นไม้ไว้ตรงนู้น3ต้นจะได้ช่วยบังแดดเอา หันบ้านมาทางนี้ดีกว่าหันข้างหันห้องทำงานมาทางสระน้ำเวลาเราทำงานเราก็จะได้แบบ ทำงานเราก็จะได้แบบเห็นสระน้ำเย็นๆ เป็นสถาปนิกค่ะใช่เป็นสถาปนิก มีคนบอกว่าอะไรนะ ถ้ารั้วบ้านเท่ากันจะสวยมากโอ้มันไม่ได้ค่ะ มันบ้านมันคนละสเต็ปมันคนละระดับค่ะ มันคนละระดับ มันคนละโซนกันมันคนละโซนมันดู ต่างกันอะดีแล้วมันคนละโซนกัน ไหนตรงมุมขวาตรงไหน อันไหน อันนู้นน่ะเหรอนู่นน่ะเหรอ นู่นน่ะเหรออันนู้นน่ะเหรอ อันนู้นน่ะเหรอฮะ อันนู้นน่ะเหรอ อันไหน อันไหนคะ อ๋อมันคนละนี่กันค่ะ มันคนละโซนมันคนละโซนกัน มันสูงมากก็ไม่ได้สูงเอาพูดตรงสูงมากก็ไม่ได้เกรงใจข้างบ้านเขา มันเป็นพื้นที่แยกกันคนละโซนค่ะอันข้างบนมันเป็นพื้นที่ของบริเวณที่เรา อะไรนะ มันเป็นบริเวณที่เราถมดินค่ะมันสูง แล้วก็ไม่อยากเอาพูดตรงไม่อยากให้กำแพงสูงมากมันจะบังลมบ้านข้างๆเขา ขนาดที่ฉันทำขนาดนี้นะทุกคน บอกเลยนะ ทำอะไรไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองนะก็คิดถึงเพื่อนบ้านนะไม่อยากให้มันสูงเยอะเพราะว่า เขาสร้างมาก่อนเราใช่ไหมเขาสร้างบ้านตรงนี้มาก่อนเรา ถ้าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ สร้างไปเลยเอากำแพงปิดหลังคาบ้านเขายังได้เลยขึ้นสูงไปเท่าไหร่ก็ได้มันไม่ได้ผิดกฎหมายนี่ ใช่ปะล่ะ แต่ว่าถ้าไปปิดหมดปิดทึบบ้านเขาก็ลมไม่เข้าเลยนะ ลมเริ่มไม่เข้าเลยนะบ้านเขาอะ ใช่ปะมันก็ดูน่าเกลียด มันก็ดูน่าเกลียด เราทำอะไรเราก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเราใช่ไหม ดิฉันก็เลยแบบอ่ะข้างล่างนี่ดิฉันก็ไม่ถมดิน เอาตามสเต็ปเดิมเลยแล้วก็ทำยังไงแก้ปัญหาด้วยว่าอ่ะงั้นขุดบ่อแล้วกันเพราะว่าเป็นคนแบบอยากมีบ่อน้ำอยู่ในบ้านเป็นคนชอบน้ำชอบปลาอะไรอย่างนี้อยากแบบมีแบบบ่อน้ำสระน้ำอยู่ในบ้าน อยู่ที่บ้าน นี่เห็นปะ ก็เลยแบบ ทำเป็นแบบนี้แต่มันก็สวยแล้วแต่ความรู้สึกของดิฉันไม่รู้สึกว่ามันอะไรรู้สึกว่ามันสวยดี มันก็สวยของมันเพราะว่ามันเป็นพื้นที่คนละโซนกัน อันนี้มันเป็นพื้นที่โซนบนอันนี้เป็นพื้นที่โซนล่างค่ะ บ้านมี2โซนมันก็ดูมีอันนี้ดี มันก็ดูมีแบบ มีมิติดี ช่างมันเถอะอย่าแก้เลยพี่เอ๋ยเพราะว่า โอ้โห หมดไปเยอะมากแล้วไม่แก้ไม่ทำแล้วเอาแค่นี้พอ แค่นี้ก็สวยแล้ว แค่นี้ก็สวยแล้ว แต่ตรงนี้สิเนี่ยอีตรงนี้แหละ <laughs> นี่ถ้าจะมีปัญหากับตรงนู้นมามีปัญหากับตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าตรงเนี้ยแต่ก่อนมันสูงมากนะสมมุติว่าแต่ก่อนนะถ้าดิฉันยืนตรงนี้นะถ้าดิฉันแพนกล้องไปนะคุณจะเห็นว่าที่มันต่ำมาก กำแพงจะสูงมาก แต่พออยู่ดีๆได้ที่มาถมดินกลายเป็นกำแพงฝั่งเนี้ยต่ำไปเลย ฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องแก้ปัญหาด้วยการที่กั้นกำแพงฝั่งนู้นให้มันดูทึบๆไว้ นะแล้วอันนี้เป็นโซนข้างในมันก็ไม่เป็นไรมันก็ยังมีความแบบ อันนี้อยู่ ดูมีความปลอดภัยอยู่ กลายเป็นที่ตรงนี้ต่ำเลยงงมาก อุตส่าห์ทำซะอย่างดี อะไรที่เราไม่คิดจะทำจะเป็นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ เสมอนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในสิ่งที่เราไม่ได้คิดไม่ได้ทำ ก็นั่นแหละ ทำไปตามเหตุปัจจัยของมัน มืดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะไปดูปกรณ์สีที่ปกรณ์สีทำอะไรอยู่บ้าน ไปดูปกรณ์สีดีกว่า ปกรณ์สีทำอะไรอยู่บ้านไม่รู้ สร้างบ้านตามใจผู้อยู่ใช่นี่ อดใจค่ะปีหน้าได้อยู่แล้ว ปีหน้าได้อยู่แล้วอดใจ อึดใจเดียว ปีหน้าได้อยู่แล้ว ปีหน้าได้อยู่แล้ว อึดใจเดียวเท่านั้นเอง ปีหน้าได้อยู่โซนบ้านนะคะ ปีหน้าได้อยู่โซนบ้านแต่โซนโรงงานน่าจะยังไม่เสร็จ ดูทรงแล้ว